สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม อยู่กับผม Network ผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูเมะกัน รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับอนิเมะที่กำลังฉายประจำซีซั่นใหม่กัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ โดยเรื่องที่ผมเอามาพูดในคลิปนี้เนี่ยก็คือเรื่อง Shijou Saikyou no Daimaou Murabito A ni Tensei suru หรือชื่อไทยก็คือชีวิตใหม่ไม่ธรรมดาของราชาปีศาจขี้เหงานะครับผม เรื่องย่อเนี่ยก็คือ วาวาทอส จอมราชาปีศาจสุดแกร่ง ทุกคนต่างหวาดกลัวจนไม่กล้าเข้าใกล้ทำให้เขารู้สึกผิดหวังกับชีวิตแบบนี้ จึงเลือกเกิดใหม่ในฐานะมนุษย์ชาวบ้านธรรมดา อาร์คเมเทโอ ในยุคที่เวทมนต์เสื่อมถอยหลังแสดงพลังที่เหนือกว่าคนทั่วไปทำให้เขากลายเป็นคนมีชื่อเสียง และยังมาพบกับอดีตสี่ราชาสวรรค์ของวาวาทอสที่สงสัยในตัวเขาว่าเป็นอดีตเจ้านายอีก โดยอนิเมะเรื่องนี้นะครับเป็นอนิเมะแนวแอคชั่น edgy แฟนตาซี romance นะครับผม โดยสามารถดูถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Muse Bilibili แล้วก็ iQIYI นะครับผม โดยจะฉายวันพุธเวลา 1 ทุ่มนะครับผม ทางด้านสตูดิโอเนี่ยก็ได้สตูดิโอ Silver Link มาเป็นสตูดิโอที่ผลิตให้นะครับผม โดยผลงานเก่าๆที่เคยทำเนี่ยก็คือเรื่อง Fate Aliyah กับ Strike the Blood นะครับผม มาดูเรื่องตัวละครและนักพากย์กันดีกว่า มาเริ่มกันที่ตัวละครแรกนะผมก็คือจินนี่ฟินเดซาแวนะครับผมได้คุณฮินะยูมิยะมาเป็นคนพากย์นะครับผม ซึ่งบทบาทที่เคยพากย์เนี่ยก็คือ ชินจูอินุนะครับผมจากเรื่อง หนุ่มเย็บผ้านะครับผมกับสาวคอสเพลย์ ตัวละครที่2นะครับผมก็คืออาร์คเมเทโอนะครับผมก็คือได้คุณโทชินาริฟุคามาชินะครับผม โดยบทบาทที่เคยพากย์เนี่ยก็คือฮาจิเมะ นากุมินะครับผมจากเรื่องอาชีพกระจอกนะครับผม แล้วก็ตัวละครสุดท้ายเนี่ยก็คืออารีนาลิสเดโอไฮนะครับผมได้คุณวากาน่ามารุโอกะเป็นคนพากย์นะครับผม ซึ่งบทบาทที่เคยรับเนี่ยก็เคยพากย์เป็นตัวละคร คาวาซากิจากเรื่อง Girl Frontline นะครับผม ก็สำหรับข้อมูลอนิเมะเรื่องนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ติดตามแล้วกัน เจอกัน